สวัสดีครับพบกับร้านช่างพูนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มารื้อชุดสีนะครับของ pcx 2018 นะครับ
19
ฮะไม่เขาเรียก 18 ครับ
อ๋อ เราข้ามปีไว้
เปลี่ยนโช้คนะครับ แต่เราต้องรื้อ U-box ออกเฮ้ยจักโยรื้อ U-box อ๋อมันต้องเอาออกด้วยโอเคโอเคจัดไป <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ ถอดนี่นะครับน็อตสองตัวนะครับปั๊บ ถอดน็อตสองตัวออกแล้วก็ดึงกิ๊บตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับมันจะมีเดือยตรงนี้ ออก กิ๊บล็อกข้างนะครับ ทีนี้ก็ ไขน็อต นี่ แล้วก็ดึงยูบ็อกออก เปลี่ยนโช้คครับ